ก็เป็นวิธีเช็คแมกเนติกเสียนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ อ่าเอาไฟนะครับ line กับ neutral นะครับ เข้า คอยนะครับ แล้วก็ทำการ นะครับ เปิดเบรกเกอร์เลยนะครับ อ่า พอเปิดเบรกเกอร์มันก็จะมีเสียงแต๊กเบาๆนะครับ แล้วก็ทำตรงๆนะครับ วิธีเช็คเลยครับ อย่างแรกก็มิเตอร์นะครับ ปรับไปที่โอห์ม นะครับ สองขานี้ก็เป็นไฟออกไฟเข้านะครับ ฝั่งไหนก็ได้ แล้วก็จิ้มเข้าไป อ่า นี่นะครับ ถ้ามีเสียงก็คือต่อนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ เราก็เอาไฟเข้าที่ขาใดขาหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เปิด นะครับ แล้วเราก็เช็ค เช็คแรมนะครับ เช็ค เช็คไฟว่าไฟมันมาไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าคอยมันเสียนะ ไฟมันก็จะไม่เข้านะครับ ถ้าเรามีพัดลมหรือว่าคอมเพรสเซอร์เราก็สามารถ ต่อ test ในคอมในคอมเพรสเซอร์ได้เลยนะครับ จบ